เหนื่อยชิบหายเมื่อกี้ ตึกตึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิกาจูพิกาจู พิกาจูเหี้ยอะไรมึงเนี่ยสัตว์ จะกลับบ้านเออกูขอมึงไปช่วยหน่อยนะไอ้เหี้ยมีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ได้เลยได้เลยตั้งมา ฮิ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 พ่อมึงตายแน่มึงให้กูฉีดตัวซะ ไม่ไม่นะกูเธอเว้ยฉีดตัวเมื่อกี้ฉีดไปเยอะแล้วนะ ไม่รอดแน่ไอ้สัตว์ จะจะเหนื่อยชิบหายแล้วไอ้สัตว์ กูจะฉีดมึงแม่กูจะฆ่าถ้ามึงไม่ให้กูฉีดไอ้สัตว์ มึงโดนแน่ ไม่ได้หรอก เออเหี้ยอะไรวะ ปิกาจูเลยเข้ามาช่วยฉันหน่อยขอบคุณมากเออมึงอย่าลืมว่ามีกูมาด้วยหมูไฟแล้วจ้า มาใส่ตะมะข้าสุดยอดดู อืมเดี๋ยวมาใส่ตะมะกูหน่อย เออ ฮะไอสัตว์หอมแดกกันขี้แตกเลยสัตว์ฮะเฮ้ย เห็นไหมตายไปแล้ว โอ้ นั่นมัน เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรอะมาดูกันหน่อยไหมได้ดิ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 เยี่ยมไป เฮ้ยมาดูหน่อยดิมีตัวเหี้ยตายกันมั้ง เออ เหี้ยตายเต็มเลยวะ จริงดิ ปลา เจลิกเมะ หมู แล้วก็ของเนี้ยแล้วก็กระดูกเหี้ยอะไรจริงเลยเนี่ย แล้วก็ตัวเหี้ยตายอยู่ไหนวะ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยสัตว์กูจะโดนฆ่าแล้วช่วยกูด้วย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 ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูช่วย หึเสร็จกูแน่มึงละอู้ ฮึ โดนปิ้งปลาย่างเลย ปิกาจูเป็นไรไหม พ่นไฟขั้นสุดยอดอู้ ไม่เป็นเชี่ยอะไรหรอวะ ยังไงกูหรอกกูโหด โดนกูแน่คัตเตอร์ไปมาขั้นสุดยอดเออตายฮะ เฮ้ยมาทำเพื่อนกูนะมึงฟอดจอ ไฟฟ้า ขั้นสุดยอด เออกูตายแบบมึงตายไอ้สัตว์เออ เออ เอาเหี้ยไอ้ตัวที่มันหันหัดแปลงอาวุธดีกว่า นั่น เพื่อน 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 แกทำเพื่อนฉันแกต้องตาย ฉันจะใช้ผ้านี้ เพื่อปกป้องฉันที่สุดขอขอยืมอาวุธหน่อยนะ หลับให้สบายนะเพื่อน ฉันจะไปช่วยเพื่อนฉันเหรอ มึงยังไม่ตายกันสัตว์กูสาดยิงปืนทางหลังโซ่อะไรเลย ใครกันแน่จะตาย อือมึงจะตายแน่ จะฆ่ามึง จะฆ่ามึงอือ กูตายแบบ เออ อืม อืมอืมได้ยังเหรอตัวที่กูสั่งไว้เมื่อตอนนั้นไอ้สัตว์ เกือบจะได้แล้วแต่มึงนั่นแหละจะโดนกูฆ่าก่อนไอ้ควายเออลองดูสิไอ้บักหำ อ๋อเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูจะไปหามึง อืมขอบคุณตัวต้นฉบับนะครับ